Close your eyes and I kiss you. Tomorrow I miss you. Remember I'll always be true. And then while I'm away, I write home every day, and I send all my loving to you. All my loving, I will sing to you. All my loving, darling, I'd be true. All my loving, all my loving, you, I will send to you.
เวลาของรายการ1+2ก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับ ติดตามชมได้ใหม่วันเสาร์ที่ 5 เดือนหน้าครับ และอย่าลืมว่า PM5 ตอนนี้เล่นประจำอยู่ที่ Cosmic ครับ โรงแรม First Hotel นะครับ ถนนเพชรบุรีไปพบ PM5 ที่นั่นให้ได้ แล้วก็จากแผ่นเสียงชุดแรกของ PM5 กับ EMI อีกเพลงหนึ่งจะเป็นเพลงปิดท้ายรายการนะครับ คือเพลงจากเสียงของดอน Born Free และอย่าลืมว่าคุณจะชม PM5 ได้อีกครั้งหนึ่ง วันอังคารที่ 22 เดือนนี้ รายการเพลงล้ำยุคทางช่อง 5 นี่แหละครับ 3 ทุ่ม ขอให้คุณมีความสุขในวันสุดสัปดาห์ จากผมอิทธิวัฒน์เพียรเลิศผู้ดำเนินรายการ ไนท์สปอต Productions สวัสดีครับ